สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้เฮาก็อยู่กับน้องๆตัวน้อยๆบรรดาหลานๆทั้งหลายเนาะ ก็พอดีมื้อนี้เฮา มีโอกาสได้มาที่บ้านน้ำยาวเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเนาะพี่น้องซึ่งเป็นบ้านของชนเผ่าลื้อเนาะ ก็เลยว่าสิถือโอกาสนี้เนาะพาทุกๆคนไปเบิ่งเฮือนซานบ้านซองของชนเผ่าลื้อแบบดั้งเดิมของเฮานี่แหละว่าตอนนี้นี่ในหมู่บ้านเฮานี่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายหน่อยซ้ำใดแล้วก็เฮือนแบบดั้งเดิมของชนเผ่าลื้อเฮามันสิยังเหลืออยู่หลายหรือว่าหน่อยซ้ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องไป ไปเลยพาไป นะก็บรรยากาศหมู่บ้านโดยรวมก็สิประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ก็มีทั้งเฮือนน้อยเฮือนใหญ่เนาะ โตหลังนี่ก็สิเป็นเฮือนแบบสมัยใหม่แล้วเนาะอ่า เป็นเฮือนแบบสมัยใหม่แล้วทั้งลุมเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น พื้นปูนเอาปูนเฮ็ดแล้วก็ทั้งเทิงก็สิเป็นไม้เนาะตัวนี้มันเป็นเฮือนแบบสมัยใหม่เนาะแล้วก็ตัวนี้ อ่าเป็นเฮือนแบบเก่าเนาะ แบบเก่าแบบดั้งเดิมของชนเผ่าลื้อเฮาแหละก็สิประมาณนี้เนาะ ก็เฮือนก็เป็นเฮือนยกพื้น นะ ก็บรรยากาศของหมู่บ้านก็ตอนนี้เนาะเป็นเวลาประมาณ สิบสองโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้ก็เด็กน้อยเพิ่นก็กำลังเล่นอยู่หั่นเนาะนี่ตอนนี้ก็เป็นเฮือนแบบดั้งเดิมเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ายังมีหลายอยู่เนาะ ก็ทั้งทางลุมเพิ่นก็จะยกพื้นขึ้นสูงพอสมควรแล้วก็มีตัวนี้เนาะ เอกลักษณ์ของเฮือนชนเผ่าลื้อเฮาคือมันสิมีแบบอันนี้ เขาเจ้าเอิ้นมาหยังวะ เซ อ่าเป็นบอนที่ว่าไว้สำหรับนั่งหลิ้นนั่งหันนั่งนี่เนาะพี่น้อง กะสิประมาณนี้โตโตอันทางพุ่นก็สิเป็นเฮือนใหญ่เนาะพี่น้องโตอันทางนั้นน่ะ อ่า บอนพุ่นนี่สิเป็นบอนเฮือนใหญ่แล้วก็ทางนี้สิเป็นบอนนั่งลิ้นภาษาบ้านเฮาเอิ้นเซเนาะพี่น้อง ไว้สำหรับนั่งลิ้นนั่งเอยคันหากเป็นสมัยก่อนผู้บ่าวผู้สาวมาเลาะลิ้นหากันนี่ก็สิมานั่งอยู่แถวๆนี้แหละเนาะ แล้วก็ตอนค่ำตอนคืนก็สิปั่นฝ่ายปั่นควงนะพี่น้อง นี่ อ่าเฮือนหลังนี้นี่ก็คือสิหลายสิบปีอยู่เนาะนี่เด็กน้อยเพิ่นอยู่ทางลุ่มพี่น้อง นะ ตอนยังน้อยๆเฮาก็เคยลิ้นเนาะพี่น้องอันนี้ ถ้าจื้อบ่ผิดนี่แม่นลิ้นมะเคย แม่นน่ะ แม่นน่ะ เนาะ มะเคยเนาะพี่น้อง ถ้าหากว่าเป็นอยู่ในเมืองนี่ก็สิหาเบิ่งได้ยากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเลาะต่อ เลาะไปเรื่อยๆนี่หลังนั่นก็แม่นเนาะพี่น้อง อ่า หลังหลังนี่ก็แม่นเนาะ ก็ถือว่ายังมีหลายๆหลังเนาะลักษณะก็สิคล้ายๆกันเนาะคือดังที่บอกไปเฮือนลื้อเฮือนของชนเผ่าลื้อนี่มันสิมีบ่อนเป็นเซ ไว้ให้ เฮามานั่งเล่นไว้สำหรับผู้บ่าวผู้สาวเขามาเล่นหากันเนาะพี่น้อง ก็สิมานั่งเล่นอยู่ตามนั้นแหละเนาะ แล้วก็ มันสิมีแบบมักมักมีเป็นเฮือนหลังน้อยๆเกาะอีกเนาะอย่างเช่นเฮือนครัวเฮือนอันนั้นนี่ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้อง นะ ก็เฮาก็สิเลาะไปข้างๆทางนี่แหละเนาะ ก็มีทั้ง เฮือนแบบสมัยใหม่และเฮือนแบบสมัยเก่านะผสมประสานกันเพราะว่าตอนนี้ก็เฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะความเจริญความพัฒนามันเข้ามาซุมื้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนาะ นี่ ตอนนี้ก็เป็นเฮือนแบบอ่า หลังไม้เนาะเป็นเฮือนแบบสมัยใหม่ คนที่ว่าเอามีฐานะหน่อยนึงก็อ่าเฮือนเพิ่นก็สิเริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้อง เนาะ ก็เคสนี้นี่ก็ยัง ยังก็ถือว่ายังพอมีให้เห็นอยู่เนาะเฮือนแบบดั้งเดิมของชนเผ่าลื้อนะไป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 นะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านท่านนี่แหละเนาะ ไปจนทั่วเลยพี่น้อง นี่ ก็ เนาะ เฮือนเฮือนเฮือนหลังแบบนี้นี่ ถ้าหากเบิ่งเบิ่งตามอายุถ้าคาดบ่ผิดนี่บ่หลุดเนาะสิบปลายปีหรือว่ายี่สิบปีที่เพิ่นสร้างมานี่ อ่า แล้วก็พิเศษพิเศษนะมันสิมีประตูลัดบนหัวคันไดพี่น้อง
เข้าใจพวกเราออกใส่นี่มัน
นี่ คล้ายๆแบบนี้เนาะ
คุณบ่มีเข้าใจเหรอนะ
เนาะ ก็มื้อนี้เฮาเฮาสิยังบ่ขึ้นไปเลาะทางเทิงเนาะเป็นมื้อหน้าเฮาสิหาโอกาสแล้วก็ขึ้นไปรีวิวทางเทิงให้เบิ่งอย่างละเอียดว่าเฮือนของชนเผ่าลื้อแบบที่ว่าดั้งเดิมดั้งเดิมนี่มันเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าไปเบิ่งพร้อมๆกัน คอยเด้อคอยเด้อรถตามได้ นะ เนาะพี่น้องก็มีหลายอยู่เนาะ เฮาไปก็ยังพอมีให้เห็นนี่ แบบนี้นี่ก็แม่น แบบนั้นก็แม่นเนาะ ก็ที่เฮาสังเกตเห็นหลักๆก็คือมันสิเป็นเฮือนยกพื้นเนาะพี่น้อง ยกพื้นขึ้นสูงสูง จนเฮาสามารถเข้าไปทางในมันได้แหละ นะ ก็มีหลายหลายๆหลังเนาะพี่น้อง นี่ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นี่ก็บรรลุแน่นอนเนาะพี่น้องสาวปี นะ คือดังที่บอกไปมันสิเป็นเฮือนยกพื้นขึ้นเนาะ ยกพื้นขึ้นสูงแล้วก็มันสิมีเป็นบอนเขาเอิ้นเซเนาะ ไว้สำหรับนั่งเล่น ก่อนที่ว่าสิเข้าไปในเฮือนก่อนที่ว่าสิเข้าไปในเฮือนครัวก็สิมีบอนนั่งเล่น แล้วก็มีซานเนาะพี่น้อง ที่กี้เขาก็ลืมบอกไปมันก็มีหลายหลายๆอย่างเนาะ มีซานไว้สำหรับบอนล้างถ้วยบอนอาบน้ำเด็กน้อยอ่ะหลายอย่างเนาะพี่น้อง นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือบรรยากาศรวมๆของหมู่บ้านเลยอะ คือดังที่เราเห็นในกล่องหั่นแหละเนาะก็สิมีทั้งเฮือนสมัยใหม่และเฮือนแบบดั้งเดิมและเฮือนแบบดั้งเดิมนี่แต่ก่อนนี่ เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นฝาเนาะไม้ฝามุงนี่แบบนั้นแหละ นะ แต่ก่อนนี่สิเฮ็ดเป็นไม้ฝาแบบนั้นมุงทั้งหลังทั้งเฮือนทั้งหลังเลย พอมันยังบ่ทันมีสังกะสีเนาะแต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีสังกะสีเพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนเริ่มแปลงไปตามยุคสมัย นี่ หลังนี่ <laughs> นะท่านผู้ชม เป็นลวดเป็นลายงามขนาดเฮือนน่ะ
ประมาณจักปีไหลตา เธอที่ตาน่ะ หอจะสาวปีนะ
<laughs> นะท่านผู้ชมมันสิมีเป็นบ่อนนั่งเล่นก่อนที่ว่าสิเข้าไปในเฮือนเนาะ นี่ แล้วก็พิเศษเนาะพี่น้อง เกือบทุกหลังนี่มันสิมีแบบนี้แหละ ไว้นั่งเล่นไว้นอนเล่นเนาะ ก็ เหตุผลหนึ่งที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนยกพื้นสูงสูงก็คือสิแม่นแบบนี้เนาะ ไว้สำหรับมานั่งเล่นแบบนี้แปลงเตียงแปลงนั่นนั่นนี่แล้วก็มานั่งเล่นเนาะพี่น้อง อยากนอนก็ได้เนาะบ่แม่นว่าสิให้นั่งแต่อย่างเดียวเนาะ ไป นะมื้อนี้นี่พาทัวร์หมู่บ้านแล้วเนาะ เฮาสิไปทุกบ่อนทุกที่ของหมู่บ้านแล้วเนาะพี่น้องก็อาจสิไปบ่หมดแต่ก็ ส่วนหลายเนาะ เฮาสิเลาะไปส่วนหลายไปให้เบิ่งหอเบิ่งเฮือนของคนบ้านเฮานี่แหละว่ามันสิเป็นแนวใด นะอันนี้ก็เป็นอีกหลังนึงนะท่านผู้ชมที่ว่าเป็นเฮือนแบบ ดั้งเดิม ก็เนาะทางลุ่มก็สิมีบ่อนไว้เครื่องไว้ของเพราะว่าเฮือนของชนเผ่าลือเฮามันจะยกพื้นขึ้นสูงพอสมควรแหละเนาะ แล้วก็สำหรับไว้เครื่องไว้ของได้สำหรับอ่า เป็นบ่อนอยู่บ่อนนั่งเล่นเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะ นะท่านผู้ชมอันนั้นก็คือเป็นบรรยากาศรวมๆของหมู่บ้าน ชนเผ่าลือเขานี่แหละเนาะบ้านน้ำยาวเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วนะท่านผู้ชม กะสิประมาณนั้นเนาะสำหรับเฮือนซานบ้านซองของประชาชนกะสิมีทั้งหลังที่ว่าอ่าเป็นแบบสมัยใหม่และหลังที่ว่ายังเป็นแบบเฮือนดั้งเดิมของชนเผ่าลือเฮาก็ถือว่ายังหลายพอสมควรเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องแล้วก็ เฮือนแบบดั้งเดิมนี่ในอนาคตนี่เนาะถ้าว่าความเจริญมันเข้ามาเข้ามานี่ก็ อาจสิมีให้เห็นได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วก็อาจสิบ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนั้นเนาะอยากพาทุกคนมาเบิ่งเฮือนแบบดั้งเดิมของชนเผ่าลือเฮาซื่อๆเนาะก็สิบ่มีหยังหลายพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่านะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี มานี่ <laughs> บ๊ายบายกล่องเลยพูดบ๊ายบายกล่องเลย บ๊ายบายเลย <laughs>